สวัสดีครับแฟนคลับของฟิลิปมายากลนะครับ วันนี้ย้อนยุคกันแปลกแหวกแนวกว่าเก่านะครับมาในแบบสไตล์วัยรุ่นอย่างจัดจ้าบนะครับกางเกงยีนขาดขาด นะครับเสื้อ จุดเด่นของเสื้อนะครับอยู่ที่ลายไพ่นะครับ และรองเท้าด้วยนะครับเป็นรองเท้าลายไพ่เสื้อนี่ก็ เป็นการออกแบบทั้งเสื้อทั้งรองเท้านะครับ นายแบบของเราคุณฟิลิปนะครับเป็นคนออกแบบเองนะครับ ออกแบบ ไปซื้อเองเลยนะครับสำหรับผ้าผ้าที่ท่านเห็นอยู่เป็นลายไพ่นะครับ เป็นผ้าเช็ดหน้านะครับ นะฮะจะมีขายอยู่ที่สำเพ็งนะครับยกโหลเลยพูดง่ายๆโหลนึงก็จะมีหลายสีนะครับ ท่านสังเกตได้ดีนะครับผ้าเช็ดหน้าที่เรานำมาแปะกับเสื้อนะครับ ไม่ได้ตัดทั้งแผ่นนะครับเราแยกเป็นแต่ละชิ้นละชิ้นมาต่อกันให้เห็นนะครับ นี่นะครับใช้ถึงสองชิ้นอันนี้น่าจะเป็นสองชิ้นนะครับคือแดงกับน้ำเงินมาต่อกันแล้วแล้วก็ นำมาปะดูด้านในเสื้อทรีซูเออทรี ซีทรูนะครับแบบนี้นะฮะ ในแบบของเราก็เป็นคนชอบแฟชั่นนะครับชอบการออกแบบนะฮะเสื้อผ้าก็จะเป็นคน เลือกซื้อเองนะครับไปดูเนื้อผ้าเองนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็เป็นการ ลิปซิงค์นะครับมั่วไปเรื่อยนะครับนายแบบเราไม่ค่อยจำหรอกครับเพลงบางทีร้องก็ไม่ตรงนะครับมานั่งตัดต่อก็ลำบากเหลือเกินโอ้ ไม่เห็นใจคนตัดต่อเลยครับ ก็วันนี้เราก็มาสะพานพุทธกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบสอง ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ข้ามมาเลยครับข้ามมาฝั่งธนนะครับการมาสะพานพุทธนะครับผมต้องบอกเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ฝั่งกรุงเทพก็ไปจอดรถที่วัดเลียบนะครับ ตรง ทางที่จะขึ้นสะพานพุทธนะครับนะฮะ ตรงวัดเลียบค่าจอดชั่วโมงละสามสิบบาทจอดได้เลยนะครับผมก็จะจอดที่นั่นประจำนะครับแล้วก็ขนของกัน นะครับอ่านี่ดูเห็นไหมครับรองเท้านี่รองเท้าออกแบบเองนะครับกางเกงขาดนี่ไม่ได้ออกแบบนะครับซื้อมานะฮะ ในแบบของเราที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับวัยนี้ก็ แบบว่า อีกเดือนเดียวนะครับเดือนหน้าสามสิบมกราก็เป็นวันเกิดของคุณฟิลิปครับอายุก็หกสิบเจ็ดนะครับฟังไม่ผิดครับอายุ คุณฟิลิปนี่หกสิบเจ็ดนะครับ ไปงานเลี้ยงรุ่นเพื่อนด้วยกันนี่นะครับ งงทุกทีเอกูไปผิดรุ่นหรือเปล่าวะทำไมพวกมึงแก่กันจังวะ นะครับนี่ดูกันซีทรูเห็นเห็นเลยนะครับ นี่นะครับนายแบบวัยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เห็นไหมครับว่าเสื้อที่เรานะครับออกแบบ ครับ สถานที่นะครับแต่งเนื้อแต่งตัวก็ หน้างานนะครับไม่ต้องอายกันแล้วครับเพราะว่าเราผู้ชายนะครับ นะ ผมไม่ได้ยืนอยู่เดียวนะครับตอนนี้ก็จะมีบริเวณข้างๆผมนะครับห่างไปประมาณสักห้าถึงสิบเมตรนะครับก็จะมี คนดูผมดูนะครับลิปซิงเขาก็เต้นกันบ้างสนุกสนานนะครับ ก็มีคนก็ก็ดูบางทียามก็มาดูครับเอ็นี่มันเข้ามาได้ยังไงแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็โชคดีไปนะครับ ก็วันนี้ก็ ก็ ฝั่งตรงข้ามนี้ก็เป็นฝั่ง ฝั่งธนนะครับซึ่งผม มองมาหลายครั้งแล้วนะครับว่าตรงนี้จะต้องมาสักทีหนึ่งนะครับ เวลานี้เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามเศษๆนะครับวันนี้ผมมาเร็วนะครับ ก็เดินข้ามมาเลยนะครับ ก็ลืมบอกไหมครับว่าถ้าเรามาเที่ยวสะพานพุทธนะครับ บริเวณที่ท่านจะ เข้าห้องน้ำได้นะครับก็คือบริเวณใต้สะพานพุทธนะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับก็จะมี ฝั่งกรุงเทพนั้นนะครับก็จะเป็น ท่าเรือเลยนะครับนะเขาก็จะมีบริการที่นั่นนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่ตรง บริเวณตีนสะพานนะครับเพราะนั้นก็หายห่วงนะครับถ้าเกิดอยากเข้าห้องน้ำนะครับ ก็เดินทางมาฝั่งนี้ก็มาถ่ายทำถ่ายทำเพลงนะครับคุณฟิลิปเขาก็ชอบ ส่วนเพลงนั้นก็เป็นเพลงลูกทุ่งนะครับที่ ไม่ได้ถนัดหรอกครับแต่ว่าเป็นเพลงที่ฟังมาตั้งแต่ในวัยรุ่นแล้วก็เลยจำจำมานะครับแต่ก็เกิดอยากอยากครับอยากจะลิปซิงค์แต่ก็ไม่ดูตัวเองนะครับว่า จำเนื้อไม่ค่อยได้นะครับนะฮะก็ เขาก็ทำไปเพราะว่ามีความสุขก็ทำไปคุณฟิลิปครับนี่ดูนะครับตากล้อง ตากล้องเราก็ ถ่าย นะครับถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ว่ากันไปนะครับไม่ได้เอาเป็นทำมาหากินเอาเพื่อความสุขสนุกสนาน สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะกราบเรียนให้ทราบคือ ผมมาออกกำลังกายด้วยนะครับ อยู่บ้านผมก็ออกกำลังกายโดยการเต้นรำครับนะฮะบางครั้งถ้าไม่มีคู่ผมจะเต้นคนเดียวเต้นรำห้านาทีคุณเหนื่อย แทบตายเลยผมบอกคุณนะครับเพราะมันออกมาทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นนะครับส่วนเท้านะครับการวางเท้าวางน้ำหนักนะครับ การกระโดดไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งแม้แต่ทั้งมือที่วาดไปวาดมานะครับมันได้ทุกอย่างมัน มันทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะครับส่วนการมาเดินแบบนี้นะครับนี่เดินนะครับอย่างต่ำๆสามชั่วโมงนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆกว่าผมจะเสร็จนี่ประมาณทุ่มหนึ่งนู่นนะครับผมมาถึงนี่ บ่ายสามกว่าๆนะครับเดินกันอย่างนั้นเลยครับเดินกันไปเดินกันมานะครับก็เป็นการออกกำลังกายอีกแบบหนึ่ง ทีนี้ เสน่ห์ของสะพานพุทธนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามาเมื่อไหร่ก็มีความสุขเพราะอะไรนะครับ เพราะมันมีสิ่งดึงดูดนะครับธรรมชาติ แสง นะครับแสงอาทิตย์ที่สาดส่องมายามบ่ายนะครับยามค่ำนี่นะครับ ยามค่ำแสงจะมาจากฝั่งนี้นะครับนะ ยามเช้านะครับตอนเช้าผมก็มานะครับสะพานพุทธนี่ผมมาไม่ต่ำกว่าสิบครั้งนะครับนะฮะมาจนรู้แหล่งว่า จะถ่ายมุมไหนตรงไหนนะครับ จุดไหนที่จะนะครับที่จะถ่ายเวลาไหนพระอาทิตย์อยู่ตรงไหนนะครับ เข้าใจสถานที่หมดหมดเลยนะครับ ก็ ตรงตรงมีสะพานใหม่นะครับมีสะพาน ที่อยู่ขนานกับสะพานพุทธนะครับที่สร้างใหม่อันนั้นก็สวยนะครับผมจำชื่อไม่ได้ครับนะอันนั้นผมก็ไปถ่ายแต่ว่าบอกตรงๆนะครับ วิวจะไม่ไม่สวยแบบนี้นะครับเพราะว่า มันจะมี ขวางอยู่นะฮะไม่สวยนะครับ แล้วก็ใกล้ชิดกับรถนะครับรถวิ่งเนี่ยโอ้โหสะพานพุทธนี้เขายังมีทางเดินให้เราเดินนะครับ ก็วันนี้เราก็มาลิปซิงกันก็ไปฟังเพลงกันสักหน่อยนะครับคุณฟิลิปก็มาลิปซิงเพลงเพลงอะไรอ่ะไปฟังกัน
ชาแมงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัวก็สายไม่พ้นในควายต้องเลียน้ำตาเลี้ยวมองดูควายโทใครดังมันเมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนา น้องควรมองเงาสิเราเผ่ากาไม่ควรหนีป่า จงถึงพรนี้เมืองกรุงซักบังอ่อนวิงวอนด้วยหวังดี
ขอบคุณนะครับ ที่อุตส่าห์เสียเวลาเข้ามาดู ฟิลิปนะครับหนุ่มน้อยฝอยเรื่องราวนะครับผมก็ทำเก็บเอาไว้นะครับเอาไว้ดูอีกสัก สิบปีข้างหน้าถ้ามีชีวิตอยู่เราก็ได้ดูครับก็วันนี้กราบลาแฟนคลับไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับจากผมฟิลิปมายากลนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าจัดเลี้ยงก็อย่าลืมเรียก นางฟ้ามายากลนะครับผมปั้นเองนะฮะ ราคามิตรภาพเลยนะครับ โควิดหายไปแล้วก็เรียกเลยเบอร์ฟิลิปนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ ห้าพบกับนางฟ้าสวยๆแน่นอนเลยครับแบบนี้เลย
เรื่องจริง Night Life
ขอบคุณน้องๆนางฟ้ามายากลด้วยนะครับ มาร่วมกันสร้างสีสันให้กับรายการของเราในคืน
เห็นดาวเขียนเตือนเตือนความจำหัวใจที่ช้ำน้ำตามันตกใน โทนางลืมคำจำใส่ใจแม่นางฟ้าไทย เป็นดาราทิ้งรถต่อน้องลืมนาลืมคำที่สาบานโทษใจนวลปราง